สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มาพูดกันต่อเรื่องงานดูแลคนแก่ที่อิตาลีนะคะ เราได้ดูแลคุณยายอายุ 90 ปี ซึ่งเป็นคนใจดีมากนะคะ งานของเราก็คือ อยู่เป็นเพื่อนคุณยายทำอาหารให้คุณยาย อาบน้ำให้คุณยาย เราไม่ต้องทำงานบ้านไม่ต้องซักผ้าไม่ต้องรีดผ้านะคะ เพราะว่าตามข้อตกลงของการทำงาน เราต้องคุยให้ละเอียดว่า งานของเราคืออะไร งานของเรา งานในงานนี้คือดูแลคุณยายอย่างเดียว แล้วก็ทำอาหารให้คุณยายอยู่เป็นเพื่อนคุณยาย ซึ่งเราโชคดีมากๆที่เจอนายจ้างที่ใจดี เราได้เงินเดือนประมาณ 36,000ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ช่วงบ่ายก็จะมีเวลาพักผ่อน 2 ชั่วโมง คุณสามารถเดินไปกินกาแฟเดินเที่ยวคนเดียวได้ ในเวลาที่ relax time นะคะ การอยู่กับครอบครัวอิตาลีก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ คุณยายก็สอนภาษาอิตาลีให้เรา ซึ่งว่าเราก็อยู่กับท่านแค่สองคน ท่านก็เป็นคนน่ารัก เป็นคนใจดีมาก เราทำได้แค่3 เดือนก็ย้ายกลับมาบ้านเพื่อจะย้ายจากอีกเมืองหนึ่งไปอยู่อีกเมืองหนึ่ง ก็เจอล็อกดาวน์โควิด จากนั้นมาก็ไม่ได้กลับไปทำงานกับคุณยายอีกเลยค่ะ